สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานดูดวงความรักชาวราศีมีน เดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีมีนนะ วันที่นะคะเป็นแบบตะวันตก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าใหม่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดนะคะ ว่าชาวราศีมีน วันที่เท่าไรถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าใครที่ดูแบบโหราศาสตร์ไทยลัคนาหรือราศีมีน ก็ถ้าคุณคิดว่าดูช anel นี้แล้วตรงก็สามารถรับชมได้ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะ ชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูว่า สถานการณ์ความรักที่คุณกำลังจะพบเจอนะคะ เป็นแบบไหนเขามองแบบไหนความรู้สึกอะไรยังไง แล้วก็ในเดือนมีนาคมนี้คนคนนั้นจะทำอะไรไหมหรือความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบใด การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ อ่ะ ขอไพ่ห้าใบ หกดาบ สี่ดาบ ความรักความสัมพันธ์ที่ห่างไกลนะคะ อุปสรรคและปัญหา เกี่ยวกับความคิดความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกลึกๆในหัวใจของคุณ คนที่อยู่ไกลกันนะคะ คนที่คิดว่าจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไหมนะ คุณก็ยังคงมีความรักมีความรู้สึกถึงคนคนนี้แหละ ถึงแม้จะไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าความรักมันจะสามารถเป็นไปได้ไหมในความสัมพันธ์ที่จะไปต่อในอนาคตมันช่างนิ่งเงียบเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคิดกับเราอย่างไร เราก็พยายามจะไม่รู้สึก แต่เราก็รู้สึกอ่อนไหว เซนซิทีฟ นะ อ่อนไหว อ่อนโยน มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชาวราศีมีนกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ในเดือนมีนาคมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เขามองนะ เขามองแบบไหนหรือรู้สึกอะไรนะคะ เขามองแบบไหนหรือรู้สึกยังไงในความสัมพันธ์นี้ที่มองมาที่คุณนะ เขาอาจจะรู้สึกว่านะ การไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกเออ นะ การไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกนะ เขาคงจะคิดว่าตัวเขาเองแหละมั้งที่ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกให้คุณก็ได้ หรือเขาไม่มั่นใจในตัวคุณว่าคุณนั้นมีใครแอบซ่อนอยู่ไหมนะคะ เขารู้ว่าคุณไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เขาไม่แสดงออกความรู้สึก เออ น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่านะ ทำไมไม่แสดงออกความรู้สึกรักหรือชอบฉันก็บอกฉันมาเลย ไม่ต้องมากักมาเก็บอะไรนะ สวมหน้ากากนะคะ เขาเขารู้สึกว่าคุณกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเขาอะ แอบมีใครซ่อนอยู่ไหมเออนะคะและจะจริงจังชัดเจนไหมอืมนะคะบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะแต่เขาก็คิดว่าคุณน่ะไม่พอใจเขาแหละเออนะคะ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจไม่ได้อย่างใจ นะคะชอบรักอะไรก็ไม่พูดไม่บอกนะคะ เอาพนำ <laughs> นะคะอมพนำอยู่นั่นแหละนะเขาจับตามองคุณอยู่นะนะคะและก็บางทีเขาก็คิดเหมือนกันนะว่าคุณน่ะก็แอบมองหรือแอบสืบแอบส่องหรือแอบดูสังเกตการณ์เออเฝ้าสังเกตการณ์ เฝ้าสังเกตการณ์เขาอยู่เหมือนกันนะคะนะในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบเนี้ยตัวเขายังมองว่าคุณยังเป็นคนสำคัญนะคุณยังเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเขามีนนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า ตัวเขาเองแหละไม่แสดงออกความรู้สึกทำให้คุณไม่พอใจแต่จริงๆคุณยังรักเขาอยู่โอ้ยมีความมั่นหน้ามากนะผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเออเข้ากันน่ะนะคะเขาคิดว่าคุณน่ะมีความรู้สึก เป็นคนที่ดูดูแลเอาใจใส่เอออ่อนหวานอ่อนโยนถึงแม้คุณจะมีบางครั้งมีอะไรที่ดูเหมือนลึกลับซับซ้อนแอบซ่อนความรู้สึกหรือไม่แสดงออกหรือทำตัวลึกลับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขาก็ยังรู้สึกว่า คุณก็ยังเป็นคนที่รักเขานั่นเองเออดูสินะคะ The World นะเออเขาบอกว่านะคะมันยังเป็นความรู้สึกที่เขากับคุณเนี่ยก็ยังคงจะได้เชื่อมโยงหรือติดต่อสื่อสารในในเกี่ยวกับงานยังได้เดินทางมาเจอมาหากันอะไรแบบนี้นะคะยังคงไม่ได้หลุดไปจากวงโคจรนะคะพลังงาน The World นะคะนะ เขาบอกว่าเขามีความสุขนะที่ได้รู้จักกับคุณได้เจอคุณนะคะคุณเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความสุขและสมสมบูรณ์เพียบพร้อมในตัวเองเขาคิดหวังว่า วันหนึ่งเออวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้านะคะตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ไปก่อนอาจจะมีความเหงาหรืออะไรบ้างวันหนึ่งนะคะถ้าเขาจะลงเอยกับใครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคุณนั่นแหละนะมีนเออรู้สึกเขามองคุณในทำนองที่ดีนะนะคะแต่ตอนนี้เดือนนี้คุณกำลังรู้สึกมีความหวาดระแวง หวาดระแวง แอบสงสัยหรือแอบไปได้ยินได้รู้อะไรมาเกี่ยวกับตัวเขาก็ได้ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไพ่จะบอกอะไรอ่ะตกลงมาเอาไปเลยนะเปิดไปแล้วด้วย ไพ่อยากบอกอะไรมีนโอ้โหสองถ้วยนะคนที่เข้ากันไว้เคมีดีต่อใจตรงกันอาจจะมีความเป็นเนื้อคู่ได้อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ ยังมีความรักความโรแมนติกให้กันเดี๋ยวคุณก็ได้เดินทางมาเจอกันนั่นแหละในเดือนมีนาคมนะคะ มีไพ่ของสถานการณ์จะค่อยๆคลี่คลายนะเขาคุณจะเข้าใจแหละไอ้ความแอบของเขาเนี่ยมันก็รักคุณนั่นแหละมีนให้คุณเข้าใจไว้เลยนะคะ Eight of Pentacles เนี่ยนะ คุณและเขาเนี่ยไพ่บอกมันก็จะประคับประคองไปได้เพราะมันอยู่ไกลกันไงคะต้องปรับสมดุลให้ดีประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะ เออไม่ใช่อันนี้ หก หกถ้วยนะ เดี๋ยวมันก็มีความสุขความโรแมนติกเมื่อได้เจอกันนะคะ ไพ่ห้าดาบนะ ความหวาดระแวงหรือ คือมันมีมันมีอุปสรรคปัญหาที่ไพ่บอกนะ การเป็นตัวตนของตนเองอยากสุดโต่งอะนึกออกไหมเออ คุณก็เป็นตัวของคุณสุดโต่งเขาก็เป็นคนของเขาเออเขาก็เป็นตัวเขาสุดโต่งอะไรแบบนี้นะ แต่มันยังไปไหนจากกันไม่ได้หรอกเนี่ย The Devil โอ้โห ทั้งรักทั้งหึงทั้งห่วงกันด้วย เออ รักกันหึงห่วงกันด้วยนะคะ มีความคอนฟ lict กันด้วยในอารมณ์พลังงานที่ส่งถึงกันหรือแบบ อย่าให้รู้นะ อะไรแบบนี้อาจจะคิดในใจแต่มันมี energy ที่ที่สื่อไปถึงกันน่ะ เหมือนคนมีเซนส์แรงต่อกันน่ะนะ Queen of Cup กับ King of Cup แล้วก็ High Priestess มานี่ด้วยนะ ในการเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารนะเหมือนคุณรู้สึกถึงเขา เขาก็รู้สึกถึงคุณน่ะนะคะ เป็น energy ที่เหมือน ความรัก คือเวลาที่เขาอยู่กับคุณหรือคุณอยู่กับเขาไพ่บอกว่า คุณสองคนอ่ะมีความแบบ อยากจะเอาแต่ใจตัวเอง มีความเป็นเด็กก็อยากให้อีกคนหนึ่งเอาใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขา บุคลิกหรือมาดอ่ะ อาจจะแบบนิ่งๆ หรือไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกหรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขาก็แล้วแต่ทำให้เขาต้องเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกไว้ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกที่มีต่อคุณก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เวลาที่เขาอยู่กับคุณอ่ะเขาก็อยากทำตัวแบบเอาแต่ใจ อยากเป็นเด็ก อยากให้คุณเอาอกเอาใจ มีความดื้อดึง มีความดื้อดึงต่อกันแล้วแหละนะคะ คือต่างคนต่างก็อยากให้อีกคนหนึ่งเอาใจอะไรประมาณนี้บางครั้งช่วงนี้เหมือนคุณ มีนอะเออมีนเองอะอาจจะแบบ มาโฟกัสเกี่ยวกับงานกับเงิน มีความสุขได้ด้วยตนเอง เมื่อก่อนฉันโสดยังไงฉันก็มีความสุขนะคะมันจะมี energy ที่คุณอะเคยไปแบบดูแล take care เอาอกเอาใจเขานะคะ แบบ sweet กับเขาเยอะเกินไปหรือไป take care เขาเยอะเกินไป ทีนี้พอคุณ รู้สึกว่าเอ้ย ฉันขี้เกียจดูแลเอาใจใส่ละฉันก็มาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์แบบแบบพราวเสน่ห์ขึ้นมา มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยแอบไปคุยกับใครปะหรือไปเจอที่ใหม่ใหม่ไหมไม่ค่อยเอาดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนเดิม เขารู้สึกเหมือนอารมณ์ไม่พอใจ อารมณ์เกรี้ยวกราดหน่อยๆนะคะว่าเอ้ย หรือว่าเราไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึก จะไปจากเราหรือเปล่าเนี่ยนะคะเอออยู่คนเดียวเขาก็มีความสุขอยู่แล้วอะไรประมาณนี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณหรือที่ไพ่อยากบอกว่า เวลาอยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะคะก็คือ มันก็แบบมีความสุขนั่นแหละในเขาก็มีความสุขในส่วนของเขาคุณก็มีความสุขในในหน้าที่การงาน ในการเชื่อมโยงติดต่อสื่อสาร connection เนี่ยกับผู้อื่นเขาอาจจะทำงานที่ติดต่อกับผู้คนเยอะ หรือคุณก็ได้เช่นกัน มันก็เลยมีความหึงหวง <laughs> มีความแบบแอบหึงโดยที่บางทีแบบ เอ้ยไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะมีความหึงหวงนะ แต่ก็ยังไปจากกันไม่ได้ไปไหนจากกันไม่ได้นะ มีพลังงานราศีอะไรบ้างเนี่ยที่ขึ้นมามีไหม มีราศีมังกรนะคะราศีเดียวนะ อาจจะเป็นแบบ เอ๊ะทำไมเราอยากจะเดินออกจากคนนี้เราออกไม่ได้ เขาก็อาจจะคิดอย่างนี้เช่นกันคุณก็ด้วยนะคะ คือแบบ มีความรักมีความเสน่หาเอากันออกจากหัวไม่ได้เลยคุณสองคนอะนะคะเนี่ยเอากันออกจากหัวไม่ได้เลยคิดถึงกันมันเป็นความรักแหละ นะคุณต้องเขาบอกว่าปรับสมดุลความรักความสัมพันธ์ให้ดีนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะไปได้นะอ่ะ ขอคำแนะนำให้มีนอีกครั้งหนึ่งนะว่าไพ่จะบอกอะไรมีน เป็น energy ที่ดีๆอยู่นะถ้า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 ถามว่าเขารู้สึกชอบคุณรักคุณไหมชอบรักนะเออมาไพ่เอาละนะเออ ไพ่อยากบอกอะไรนะ เขาบอกว่า <laughs> คุณนะไม่ได้มีแต่มุมที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะคุณมีมุมแบบเกรี้ยวกราดได้ด้วยคุณมีมุมแบบรักตัวเองได้ด้วยเออรักตัวเองให้มากนะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยนะคะอย่าคิดเยอะเนี่ยเห็นไหมคะอย่าน้อยใจเออน้อยใจนะคะสามไม้ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะให้เราถามตัวเราเองว่า สิ่งที่เขาทำให้เรานี้เราเสียใจเปล่าเออเรารักตัวเองมากๆเราบางครั้งเราดูแลเอาใจใส่เขาเกินไปหรือว่าเราแคร์ความรู้สึกเขาเกินไปหรือเรา หวาดกลัวหวาดระแวง เออหวาดกลัวหวาดระแวงสองจิตสองใจอารมณ์เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเพราะว่ามีนเป็นคนเซนซิทีฟอยู่แล้วนึกออกไหมคะคุณอะเออนะมันทำให้เราบางครั้งตัวเราเองไหมที่แบบอยากได้ความจริงจังชัดเจนแต่รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ยังให้ไม่ได้กลับมารักตัวเองก่อนแล้วมันก็ทำให้เราเสียใจนะคะและเราก็ยังรอคอยนะคะแบบจบเองเริ่มเองอยู่คนเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไปไม่ได้เลิกไม่ได้นะคะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะว่า Devil มันยังขึ้นในสถานการณ์นะคะ เราต้องเข้าใจว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำไมคะดูท่าทางเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยแหละคุณไปเจอใครก็ไม่รู้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ อืมสิบเหรียญมันออกมานะสิบเหรียญมันหล่นออกมาเนี่ยแสดงว่า ความมั่นคงความร่ำรวยหรือความรักที่จะเป็นครอบครัวนะคะ The Magician การเริ่มต้นหรือการจะได้ ปรับความเข้าใจในการติดต่อสื่อสารเอาง่ายๆความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรู้สึกทั้งกันและกันนะกักกักอ่ะเออกักกักอารมณ์ใครแสดงออกรักใครใครรักมากแพ้เมื่อก่อนคุณดูแลเอาใจใส่เขาเยอะพอช่วงนี้คุณไม่ดูแลเอาใจใส่ไงกลับมาดูแลตนเองเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยไปไหนวะโฟกัสที่อื่นแล้วเหรออะไรอย่างงี้นะแอบมีความหึงหวงคุณหน่อยๆนะคะดีแล้วแหละที่คุณทำแบบเนี้ยนะเพราะว่าไพ่มันเหมือนอยากบอกว่า เออจริงจังชัดเจนกับตนเองรักตนเองแล้วจะทำให้เราไม่เสียใจความรักความสัมพันธ์ถ้ามันจะไปได้ในอนาคตเนี่ยนะสามไม้เท้าเนี่ยนะคะเราก็ต้องรอคอยและ นะคะไม่ไม่คิดถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆของของคุณน่ะ นะคุณน่ะเออมีน ในเรื่องเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยเดินจากใครมาแล้วความสัมพันธ์มันไม่ดีนะคะหรือ เรารู้อะไรที่จริงหรือไม่จริงกับเรื่องเก่าๆเดิมๆคนเดิมๆคนเก่าๆของคนคนนี้หรือพฤติกรรมเขาจริงๆอ่ะตัวตนที่เขาแสดงออกกับความเป็นจริงเนี่ยมันใช่หรือเปล่าให้เราดูดีๆและเราอ่ะ ก็อย่าเซนซิทีฟกับบางสิ่งอ่ะที่มันเป็นเรื่อง gossip เออนะเพราะว่า High Priestess เนี่ยมันเหมือนสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจสิ่งที่เราไม่พอใจเราไม่ได้พูดไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกว่า ฉันน่ะไม่ใช่โอเคตลอดนะฉันน่ะไม่พอใจด้วยก็ให้เราแสดงออกและเราต้องรักตนเองเป็นนะคะก่อนที่จะถึงวันนั้นนะเราต้องมองเห็นคุณค่าในตัวตนของเรานะมีนะคะโอเคนะนะและเราถึงจะได้ความรักจากคนคนนี้ไม่ต้องไปสนใจหรืออะไรใยดีเขาเยอะเกินเออนะคะมันเหมือนแบบบางครั้งอะเอาแบบพอดีพอดีนะคะดูแลตนเองนะคะ น่าจะประมาณนี้นะก็เป็น energy ที่พลังงานยังดีอยู่แต่เราอาจจะคิดเยอะหรือวิตกกังวลเยอะเกินไปเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เราเคยเสียใจอย่างเงี้ยนะคะรักตัวเองมากๆ อุปสรรคและปัญหาเนี่ยนะคะมันจะค่อยๆคลี่คลายถ้าคนคนนี้เขาเป็นของคุณนะคะอย่างไรมันก็จะได้ของคู่กันแหละนะเพราะว่าสองถ้วยมากับสองเหรียญเนี่ยอยู่ห่างวนเวียนเดี๋ยวก็คือมันไม่ได้แยกแบบเลิกนะแบบว่าโอเคต่างคนต่างไปทำภารกิจของตัวเองคุณก็อยู่ที่คุณเขาก็อยู่ที่คุณเออเขาก็อยู่ที่เขาแล้วก็ มันเป็นการประคับประคองอะนะคะอืม balance หรือปรับสมดุลคือให้เรามีความเป็นตัวตนของเราเองเหมือนเดิมก่อนที่คุณจะมาเจอเขาเนี่ยเออไพ่อยากจะสื่อแบบนี้คำแนะนำนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะมีน ในเดือนมีนาคมเป็นเดือนเกิดของคุณนะคะหมอแจนก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ดีงามนะคะพบเจอนะคะความรักนะคะคนที่คู่ควรคนที่ดีหรือศีลเสมอกับคุณและรักซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะมีนนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามีราศี พิจิกขึ้นมานะคะเอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนหมอแจนให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณาใครอยากสนับสนุนหมอแจนทำบุญร่วมกันกด super thanks ก็ได้โอนเงินผ่านบัญชีก็ได้รายละเอียดเราจะเอาเงินไปทำบุญนะคะ แล้วก็ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าการอ่านคลิปนี้ไม่ใช่คำตอบของคุณอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้อย่าไปใช้ตัดสินใจในชีวิตความรักใหญ่ๆครั้งใหญ่ๆของชีวิตคุณไม่สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบอ่านตามหน้าไพ่ไม่รู้ดวงของใครนะคะเราทำขึ้นมาเพื่อให้คุณตัดสินใจที่ถ้าอยากเอาคำตอบจริงๆเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ